กระบะปีใหม่งวด 6,000 มาแล้วค่ะ ปี 2019 เลย สีดำสนิทสวยแบบนี้มาค่ะ ส่งฟรีทั่วไทยออกรถร้อยเดียว สวัสดีค่ะทุกคนคะ อยู่กับจีน่าที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้พามาดูกับ Mazda BT-50 รถยนต์ที่เป็นสาย gadget สายออปชั่น สายกระบะอเนกประสงค์นะคะ ที่ความกว้างนี่บอกเลยต้องให้เขาเลยแล้วงวดถูกๆเนี่ยก็ต้องจัดกันที่คันนี้ คันนี้จะเป็นรถปี 2019 นะคะ ด้วยสรีระใหญ่โตแบบนี้ก็ค่อนข้างเหมาะที่จะนำไปใช้งานประกอบอาชีพ หรือว่าใช้งานในครอบครัวอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าคันนี้ด้วยความเป็นตัวยกสูงนะคะ แล้วก็มีความแบบว่าภายในกว้างอะเนาะ เดี๋ยวในส่วนของสีเนี่ยเรามาดูกันสีเป็นสีบางเดิมทั้งลำเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยงามไม่ชนพลิกคว่ำจมน้ำทำสีแน่นอน ได้เป็น4ประตูแบบนี้แล้วใช่ค่ะ คุณได้รถงวดละ 6,000 แต่ว่าได้ 4 ประตูปี 2019 เลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power 3 ก้านแบบนี้ หน้าจอตรงกลางเนี่ยค่อนข้างที่จะฟังก์ชันเยอะเลยทีเดียว สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธในโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะคะ กุญแจเป็นกุญแจแบบพับเก็บได้แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งน่าสนใจมากๆและในส่วนของตัวเครื่องเองเครื่องยนต์จะเป็นเครื่อง 2.2 นะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะไม่ต้องพูดถึงเยอะเลยนะคะ แล้วจีน่ารับประกันหลังการขายให้อยู่แล้วนะคะ และที่สำคัญเลยรถที่นี่นะคะ ออกรถไปพี่ได้คุ้มแน่นอนนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยทำสัญญาการฟรีทั่วประเทศ หรือว่าใครที่อยากจะกรณีซื้อสด 300,000 นิดๆเท่านั้นเองค่ะ ย้ำนะ รถ 4 ประตูปี 2019 แบบนี้ได้ราคานี้ไป โอ้โห พี่ราคาถูกมาก โหดแบบถูกมากจริงๆนะคะ ยังไงต้องลองเข้ามาดูกันเลยค่ะศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ส่งฟรีทั่วไทยทำสัญญากันฟรีทั่วประเทศ อนุมัติได้เร็วภายใน 2 วันนะคะ หรือว่าถ้าด่วนที่สุดขอ 2 ชั่วโมงก็พอ